ถ้าหากว่าหลักของ ดับเบิลยู เอช โอ เขาประกาศออกมาเลยค่ะว่า
อ่า
ตั้งแต่แรกเกิดถึงสองขวบไม่ควรดูจอเด็ดขาดเขาเรียกว่ามันเป็น หนึ่งพัน วันแรกของนาทีทองของพัฒนาการถ้าหากว่าในสามปีนี้มันไม่มีอะไรอยู่ในหัวเขาเลยอะค่ะมันจะโดนยิ่งตัดเข้าไปอีกและถ้าพ่อแม่ก็บอกว่าไม่กลับมาเราก็จะเห็น
หนึ่งพันวันอืม อืม
role model ละเด็กก็จะก๊อปปี้ว่าจะใช้อารมณ์ในการจัดการปัญหาเช่นเดียวกันอย่างเช่นกับดักของพ่อแม่เลยก็คือพ่อแม่จะบอกว่าลูกอย่าทำอะไรแต่ไม่ได้บอกว่าลูกควรจะทำอะไร
ได้ ครับ สวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะพี่ปาด
ปกติเนี่ยพี่เจอน้องแนนแต่ในสนามบาสเนอะ วันเนี้ยเราเลยชวนน้องแนนมาคุยอยากให้น้องแนนเนี่ยแนะนำตัวหน่อย
ก่อนอื่นค่ะสวัสดีพี่ปาดก่อนนะคะอีกรอบนึงค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากสวัสดีครับผม
เป็นเกียรติมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันแรกนะคะโดยปกติเราจะเจอกันที่สนามบาสนั่นแหละ
อ่าครับ ได้เลย บอก ใช่
วันนี้เราแนะนำตัวอีกแบบนึงค่ะ
ได้เลยอ่ะแนะนำตัวแบบ
ชื่อครูแนนนะคะนักกิจกรรมบำบัดนะคะก็ตอนนี้แนนเป็นผู้ก่อตั้งที่
อืม
Kidscovery Clinic ที่นนทบุรีค่ะแล้วก็เป็นนักกิจกรรมบำบัดเด็กที่ปรึกษาในโรงเรียนนานาชาติค่ะ
อืม นักกิจกรรมบำบัดเด็กเนี่ยเขามีหน้าที่ที่ต้องทำอะไรบ้าง
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือแนนอะทำหน้าที่ในการบำบัดฟื้นฟูเด็กที่มีพัฒนาการที่มีความล่าช้าไม่ว่าจะเป็นเดินช้า
ฮะ อืม อืม
กินช้ากลืนไม่ค่อยได้หรือว่าพูดช้า
อืม
สมาธิสั้นออทิสติกดาวน์ซินโดรม
อืม
หรือว่ารวมไปถึงเด็กที่มีพัฒนาการปกติทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพให้เก่งมากขึ้น
แล้วนักกิจกรรมบำบัดเนี่ย กับจิตแพทย์เด็กอ่ะ ต่างกันยังไงอ่ะ
กิจกรรมบำบัดอะค่ะเป็นวิชาชีพทางการแพทย์นะคะแต่ว่าเราไม่ใช่หมอค่ะ
ครับ
คุณหมอเขาจะมีหน้าที่ในการวินิจฉัยโรคฟันธงว่าเด็กคนนี้เป็นโรคอะไรแล้วก็ใช้การรักษาโดยการใช้ยา
อืม อ่าฮะ โอเค
และส่วนนักกิจกรรมบำบัดอะค่ะก็จะมีหน้าที่ในการรักษาโดยการใช้กิจกรรมในการบำบัดรักษา
อือฮึ
อือฮึแต่ว่าเราก็จะเป็นสหวิชาชีพด้วยกันนี่แหละค่ะก็จะทำงานร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามแต่สมาธิสั้น แอล ดี หรืออะไรเงี้ยคุณหมอก็จะจ่ายยาและอาจจะส่งต่อมาให้นักกิจกรรมบำบัด ทำกิจกรรมที่เป็นเกี่ยวกับทางกายภาพเพื่อฟื้นฟูหรือรักษาโรคพวกนี้ใช่ไหม
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะแต่ก็ต้องมองว่าเด็กบางคนน่ะต้องได้รับการรักษาโดยไม่ต้องใช้ยาก็ได้
อ่าอ่า
อืมมันก็จะเป็นหน้าที่โดยนักกิจกรรมบำบัดโดยเป็นหลักแล้วก็คุณหมอก็จะทำการ
อืม
follow up ดูว่าดีขึ้นยังไงบ้างถ้าหากว่าเป็นการประเมินเพื่อวินิจฉัยอะค่ะต้องเป็นแพทย์
อ่าอ่า แพทย์
แต่ว่าเป็นการประเมินพัฒนาการรอบด้านนะคะนักกิจกรรมบำบัดก็สามารถประเมินได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าจะไม่วินิจฉัยเราประเมินเพื่อดูว่าตรงไหนเด่นตรงไหนพร่อง
อืม
เพื่อที่จะทำให้ด้านที่เด่นเด่นยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ด้านที่พร่องอ่ะเราก็จะมาวางแผนการบำบัดรักษาหรือว่าวางแผนการช่วยเหลือเด็กคนนี้เป็นโปรแกรมรายบุคคล
อ่าฮะ ฮะ พี่อาจจะสงสัยว่าลูกพี่เป็นสมาธิสั้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย คำถามแรกคือ พี่ควรพาไปหาจิตแพทย์เด็กหรือว่าพาไปหานักกิจกรรมบำบัดเพื่อประเมินมันมีความแบบว่าแตกต่างกันไหม
โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเป็นการหาหมอเด็กอะค่ะ หมอกุมารแพทย์พัฒนาการเด็ก
อ่าฮะ อืม
เขาก็จะดูพัฒนาการรอบด้านใช่ไหมคะ
อืม อ่าฮะ
ว่าตรงไหนมันตามเกณฑ์หรือว่าไม่ตามเกณฑ์ยังไง
อ่า
แล้วก็มีหน้าที่ในการวินิจฉัย
อ่า
แต่ส่วนถ้าหากว่าคุณหมอเด็กส่งมามาเจอกับนักกิจกรรมบำบัด นักกิจกรรมบำบัดก็ต้องประเมินอีกรอบหนึ่ง
อืม
เพื่อที่จะดูว่าอันที่มันเป็นปัญหาเราจะวางแผนการรักษายังไง
อืม
หรือว่าวางแผนการช่วยเหลือยังไง
อืม อืม
โดยใช้กิจกรรมบำบัดในการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองบางคนอาจจะบอกว่าก็เคยเจอกับคุณหมอเด็กมาแล้วนี่นาทำไมต้องมาประเมินกับนักกิจกรรมบำบัดอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม อืม
แต่ว่าเป้าประสงค์ของการประเมินของแต่ละวิชาชีพอะค่ะมันต่างกัน เขาประเมินเพื่อที่จะดูว่าน้องพัฒนาการปกติไหม แล้วก็เป็นโรคอะไรไหม แต่ในส่วนของนักกิจกรรมบำบัดก็คือ อ๋อ พร่องตรงนี้เหรอ เราก็จะมาดูว่าพร่องในเรื่องของสมาธิเพราะว่าอะไร หรือว่าดื้อต่อต้าน เราก็จะมาดูว่าดื้อต่อต้านเพราะว่าการเลี้ยงดู ดื้อต่อต้านเป็นเพราะว่าระบบประสาทและสมอง หรือว่าดื้อต่อต้านเพราะอะไร จะได้แก้ได้ถูกจุด
ไม่ว่าลูกเราจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาคือพี่สามารถพาไปหา นักกิจกรรมบำบัดได้เลยถูกไหมเพื่อไปประเมินประเมินดูว่า พัฒนาการลูกพี่โอเคอยู่ในเกณฑ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จริงๆก็ได้ค่ะแนนว่าใน
อ่า
สมัยเนี้ยในปีที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องพัฒนาการปกติทั่วไปอ่ะ
อืม อืม
พาน้องมาประเมินภาคมากขึ้น เพราะว่าเขาอยากเข้าใจลูกมากขึ้นนะคะ
อืม
ว่าแม้ว่าปกติแล้วอ่ะรู้แล้วว่าปกติ แต่ว่าด้านไหนนะที่เขาเด่น ด้านไหนนะที่มันพร่องไปนิดนึงอ่ะเขาก็อยากจะเติมในสิ่งที่พร่องไปนิดนึงอ่ะให้มันดีขึ้น
อืม
หรือว่าด้านไหนนะที่พ่อแม่ควรที่จะพัฒนามากขึ้น
ส่งเสริมมากขึ้นอืม
ใช่ อืมมันก็จะช่วยได้ตรงนี้
อย่างนี้พี่พี่ถามอย่างนี้ดีกว่าว่า สำหรับเด็ก
อือฮึ
อ่ะตั้งแต่วัยแรกเกิดเลยนะ จนถึงสามขวบอ่ะ
อือฮึ
โดยมุมมองของครูแนนเองอ่ะ
อือฮึ
ควรพัฒนาการด้านไหนมากที่สุด
เขาเรียกว่ามันเป็น หนึ่งพัน วันแรกของนาทีทองของพัฒนาการ
หนึ่งพันวันโอเคคำพูดนี้นี่ทัชมากอ่ะว่ามาเลย
<laughs> โอเค
มา
คือถ้ามันเป็น หนึ่งพัน วันแรกของนาทีทองของพัฒนาการ คนบางคนนะคะ เขายอมที่จะลาออกจากงาน สาม ปี เพื่อที่จะมาอยู่กับลูกเพราะว่าถ้าหากว่าผ่านช่วงเวลานี้ไปอะค่ะ
อืม อือฮึ
สมองเขาจะเรียกว่าตัดแต่ง หรือว่า pruning ถ้าหากว่าใน
อืม
สาม ปีนี้มันไม่มีอะไรอยู่ในหัวเขาเลยอะค่ะ
อืม
มันจะโดนยิ่งตัดเข้าไปอีก ตัดเข้าไปอีก ทักษะมันก็โดนตัดเข้าไปอีก
อะไรในหัวอ่านี่ขอขยายความตรงนี้หน่อย
อ่า โอเค โอเค
ไม่มีอะไรในหัวเขาเลยแล้ว แล้วต้องมีอะไรอ่ะ
อ่ะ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 โอเค
อันนี้คำถามเนี่ยแหละคือที่พี่อยากแล้วพันวันแรกมันควรต้องมีอะไรในหัวสำหรับ
โอเค
เด็กอายุแบบว่าตั้งแต่แรกเกิดถึงสามขวบ
โอเค
มันต้องมีอะไรอ่ะ
ถ้าพ่อแม่ทั่วไปอาจจะคิดว่าเขาจะต้องเอท่อง A ถึง Z ให้ได้หรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะต้องพ่อแม่ทั่วไปอ่ะคิดอ่าอ่าอ่าคิดว่ายังไงถึงคิดว่าลูกเก่ง
พี่อะเหรอ พี่คิดว่าพี่ดู reaction ลูกมากกว่าสมมติว่าตอบโต้เราได้ไหม
อือฮึ
มีความคิดของตัวเองไหม
โอเค
ถ้าเกิดเริ่มมีความคิดของตัวเองต่อรองได้
อือฮึ
พี่ถือว่าโอเคละมีพัฒนาการที่ถือว่าดีแล้ว
โอเค
ต่อรองได้ตอบคำถามได้ตอบคำถามในเชิงที่แบบว่าต้องมีเขาเรียกว่า
อือฮึ
พี่ว่าไม่ใช่ระบบท่องจำอะ
โอเค
ถ้าเกิดท่องจำพี่ว่าใครๆก็ท่องจำได้นกแก้วนกขุนทองก็ท่องจำได้ถ้าอย่างนั้นนะ
อือฮึ โอเคโอเค
การมีลูกเนี่ยแหละ มันยิ่งกว่าเล่นเกม The Sims อีกมันไม่มีการแบบว่า restart ใหม่ได้แล้ว
อือฮึอือฮึ
ดูว่าลูกมีพัฒนาการยังไงอะไรยังไงแต่ว่าต้องไปในทางที่มันเป็นบวกนะไม่ใช่แบบมีความคิดของตัวเองเพื่อเอาแต่ใจอะไรอย่างงี้ก็
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
จริงๆแล้วคำตอบของพี่ปาดอะมันคือคำตอบที่เป็น keyword ตั้งแต่คำแรกเลยอะค่ะ
อืม
คือสิ่งที่เป็นหัวใจของสาม สามขวบปีแรกอะมันคือการโต้ตอบ
อืม
กับผู้ปกครองมันคือสายสัมพันธ์นะคะ
อืม
เด็กบางคนพ่อแม่บางคนเขาอาจจะอยากให้ลูกอ่านหนังสือได้แต่จริงๆแล้วอ่ะการโต้ตอบอย่างมีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
มันคือทักษะแรกเริ่มของเด็ก
อืม
การมี relation ที่ดีกับผู้ปกครองเป็น
อืม
keyword ที่สำคัญที่สุดอย่างที่พี่ปาดบอกว่าเด็กสามารถท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองได้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าหากว่าเราถาม ไก่แล้วเขาตอบควายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นการสื่อสารมันไม่ได้การเอามันไม่ได้เป็นการเอาภาษา
อืม
มาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
เพราะฉะนั้น key หลักเขาคือเขาต้องช่วยเหลือตัวเองได้ตามวัยเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนให้ได้มากที่สุดในสามขวบปีแรก
อืม อืม
อืมยังไม่ต้องไปจับดินสอเขียน ยังไม่ต้องไประบายสีอะไรแต่สามารถพูดคุยมองหน้าสบตาแล้วก็ยิ้มสื่อสารกับพ่อแม่ให้ได้นานที่สุดนั่นแหละมันคือ keyword ที่สำคัญที่สุด
อืม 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 แต่อยากจะถามส่วนตัวเลยนะ
อืม
ข้อควรระวังของ
อ่า
เด็ก สามปีแรกเลย
อือฮึ
เราควรระวังอะไรต้องระวังอะไรมากที่สุด
มันได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะเขาเรียกว่าวินัย
อืมอืม วินัย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแนนเคยเมื่อกี้แนนบอกว่า
อืม
ปัญหามันอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกส่วนใหญ่มันมักเกิดจากปัจจัยภายนอกด้วยซ้ำ
อืม
อย่างเช่นพ่อเลี้ยงแบบหนึ่งแม่เลี้ยงแบบหนึ่งยายเลี้ยงแบบหนึ่งเด็กปรับตัวไม่ถูกเลย
อืม เข้าใจ สิ่งแวดล้อมเยอะ
ใช่เด็กปรับตัวไม่ถูกเลยว่าแบบไหนฉันถึงจะเอาใจคนนี้ได้นะ
อืม อืม
แบบไหนฉันถึงจะเอาใจคนนี้ได้นะ
อืม
มันก็จะกลายเป็น ความเข้าใจผิดของพ่อแม่ว่าแบบนี้เขาเรียกว่าดื้อก็คือไม่ทำตามพ่อแม่แต่ว่าที่ไหนได้น้องเขากำลังปรับตัวกันอยู่ต่างหากว่าฉันจะปรับตัวกับคนคนนี้ยังไงฉันจะปรับตัวกับคนคนนี้ยังไงหรือว่าจะเอาชนะกับคนคนนี้ยังไงทุกคนต้องเข้าใจพัฒนาการเด็กคร่าวๆอะค่ะ
อ่า อืม อืม อ่าฮะ
เขาต้องเข้าใจว่าถ้าหากว่าเด็กอายุหนึ่งขวบเขาจะพยายามที่จะ ยืนได้ด้วยตัวเอง
อ่าโอเค
แล้วจากนั้นถ้าร่างกายเขามั่นคงอ่ะ ต่อไปภาษาเขาก็จะมา
อืม
แล้วต่อไปประมาณ สองถึงสาม ขวบ เขาพยายามที่จะแย้งกับเรา เพราะว่าเขามีความเป็นตัวตน
อืม
ถ้าเราปล่อยให้เด็กแสดงตัวตนออกมา แบบมีวินัย มีขอบเขต
อืม
มันก็จะไม่หลุดกรอบออกไป
เป็นช่วงวัยทองเด็กปะที่เขาชอบพูดกันพอแบบเฮ้ยเด็กเป็นวัยทองงอแงนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
อันเนี้ยมันคือการแสดงเป็นอัตลักษณ์ของเด็กไหมว่าคือแบบเป็นตัวตนของเด็กใช่ไหม
เขากำลังที่จะสำรวจตัวเองว่าตัวเองจะไปในทางไหนอะค่ะ
อ่า อ่า
เขาจะเทสว่าถ้าหากว่าเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ แล้วถ้าพ่อแม่ก็บอกว่าไม่กลับมา เท่านั้นแหละ เราก็จะเห็น role model ละว่าพ่อแม่ก็จะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ในการจัดการกับปัญหา
อ่าอ่า
เด็กก็จะก๊อปปี้ว่าจะใช้อารมณ์ในการจัดการปัญหา เช่นเดียวกัน พอช่วงวัย สองถึงสาม ขวบอะ สมองที่เป็นส่วนของในการทำงานของอารมณ์อะเขายังทำงานได้ไม่เต็มที่ เขากำลังพัฒนาอยู่ แล้วเขาก็จะดูว่าพ่อแม่จะ react กับเขายังไงนะ แล้ว การเรียนรู้ของเขาก็คือการเลียนแบบ ถ้าพ่อแม่ react มาด้วยอารมณ์ ฉันก็ตอบไปด้วยอารมณ์ ถ้าเราใช้วิธีแบบเก่าที่เขาบอกว่าต้องดุ เขาถึงจะกลัว แต่จริงๆแล้วการทำงานของสมองอะค่ะ
อืม อืม
ถ้าหากว่าสมองของเด็กได้รับความเครียด เขาจะมีหน้าที่ในการหนีหรือว่าสู้ ลูกพี่ปาดอาจจะเป็นคนที่สู้กลับ ก็จะเห็นเหมือนว่าลูกของเราอะก้าวร้าว แต่ถ้าหากว่าลูกหนี
อืม
เราก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับลูกอะห่างไปยิ่งกว่าเดิม อย่างเช่นกับดักของพ่อแม่เลย
ได้
ก็คือพ่อแม่จะบอกว่าลูกอย่าทำอะไร
ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าลูกควรจะทำอะไร
อ่าคือแค่ห้ามทำแต่ไม่ได้แนะนำว่าควรทำอะไรต่อครับผม
อย่างเช่น ใช่ แล้วเด็กก็จะรู้ว่า อ๋อ ฉันห้ามวิ่ง ห้ามโยน
อืม
ห้ามกระโดด
ครับ
แต่ในหัวสมองของเด็กวัยนี้ค่ะ เขาไม่ได้ประมวลได้ว่าไม่วิ่ง ไม่โยน ไม่กระโดด
อืม
เขาจะตัดแค่คำว่า วิ่ง โยน กระโดด
คิดว่าเราควรจะส่งเสริมพัฒนาการเด็กในด้านไหนที่สุดนั้น
จริงๆมันไม่มีด้านที่เป็นที่สุดนะคะ
อ่าครับ
ควรที่จะส่งเสริมให้เด็กช่วยเหลือตัวเองตามวัยให้ได้มากที่สุด และเข้าใจอารมณ์ตัวเองให้เร็วที่สุด ถ้าหากว่าเป็นช่วยเหลือตัวเองตามวัยอ่ะ
ครับ
ตัวอย่างเช่น ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนได้ ก็ควรที่จะบอกเข้าห้องน้ำเองได้
อ่า
ถอดเสื้อผ้า ถอดกางเกงเองได้ไม่ใช่ว่าแอะนิดนึงก็จะมีคนมาช่วยทันที
อืม
การช่วยเหลือตัวเองเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด
ครับ
ส่วนเรื่องที่สองก็คือเข้าใจอารมณ์ตัวเองให้ได้มากที่สุด บางบ้านตอนอยู่ที่บ้านก่อนที่จะเข้าโรงเรียน น้องไม่เคยต้องเสียใจ ไม่เคยร้องไห้เลย แต่ว่ามาเข้าโรงเรียนปุ๊บ มันไม่มีใครมาเสิร์ฟเขาเหมือนตอนอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม
มันก็เลยทำให้น้องไม่ได้มีโอกาสในการฝึกเข้าใจแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง จำได้ไหมคะว่าตอนเด็กๆอ่ะ เราไม่มีโอกาสได้แสดงอารมณ์ด้านลบ เพราะว่าเราจะโดนบอกตลอดว่าอย่าโกรธนะ
อ่า
อย่าโมโห ไม่ต้องโมโหหรอก ไม่ต้องร้องไห้
อ๋อ
แค่นี้เอง
อืม
ไม่ต้องร้องไห้ เพราะฉะนั้น
ให้ทนให้ไหวอะไรอย่างงี้นะ
ต้องทน แต่ว่าสิ่งแวดล้อมของเด็กสมัยเนี้ย
อ่า
มันต้องทนอะไรอะ อยากได้อะไรกดปึ้งได้แล้วอะ
อ่า
อืมแต่ว่าจู่ๆต้องมาทนกับอารมณ์
อืมอืมอืม
ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ได้ยอมรับเลยว่าตัวเองรู้สึกด้านลบยังไงอะ เราต้องเริ่มจากยอมให้ลูกแสดงอารมณ์ด้านลบออกมา
ก็คือไม่ใช่เรื่องผิด
ไม่ใช่เรื่องผิด
แล้วก็ห้ามไปไม่ควรว่าเขาด้วยใช่ไหมถ้าเขาสบายอารมณ์มาก็คือปล่อยให้เขาร้องไห้ไปเลยเต็มที่
ไม่ เราอยู่ข้างๆเขาได้ค่ะ เราเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาอยู่ตรงนั้น
โอเค
แล้วเขาก็จะฝึกในการจัดการอารมณ์ได้ว่าแบบตอนแรกพ่อช่วยนะ ในการเข้าใจว่าน้องร้องไห้อยู่แล้วก็จะอารมณ์เราก็สงบไปด้วยกัน
อืม
จากนั้นน้องจะเริ่มเริ่มสงบได้เอง แต่ทางนี้ทางนั้นน้องยอมรับว่าตัวเองเสียใจ น้องยอมรับว่าตัวเองโกรธได้ แล้วเขาก็จะฉลาดในการพัฒนาอารมณ์ของตัวเองได้ในอนาคต
อันนี้เป็นคำถามที่อาจจะพี่ว่าน่าเหมาะกับเด็กเจนนี้มากๆนะยุคใหม่มากคำถามคือตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงสามขวบเราควรให้ดูมือถือหรือ iPad ไหม
โอ้โห ถ้าหากว่าหลักของ ดับเบิลยู เอช โอ เขาประกาศออกมาเลยค่ะว่า
อ่า
ตั้งแต่แรกเกิดถึงสองขวบไม่ควรดูจอเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
มันจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการหลายๆด้าน แล้วมันส่งผลจริงๆ
โอเค
ถ้าคุณบอกว่าตอนนี้ยังพูดไม่ได้ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็พูดได้เอง แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าพัฒนาการของการเข้าใจภาษาของเขาอะจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
แล้วในเด็กที่ดูจอในตอนที่อายุต่ำกว่าสองขวบอะค่ะ
อ่า
สิ่งที่เขาขาดไปอะค่ะ ก็คือปฏิสัมพันธ์
ถูกต้องอืม
กับพ่อแม่ ถ้าหากว่าพ่อแม่บ้านไหนเขาเลี้ยงลูกเอง เขาจะรู้เลยว่า อ๋อ สัปดาห์ที่ผ่านมาให้ลูกดูจอ ลูกเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
อืมอืมส่วนตัวพี่อ่ะพี่ไม่ให้ลูกดูจอเลย
อืม
พี่เน้นเป็นการอ่านหนังสือให้ลูกฟังแต่พี่อ่ะลูกพี่เข้าโรงเรียนแล้วนะหมายว่าเข้าประมาณ เอ็น วัน ก็คือ Nursery วันโรงเรียนที่เข้าก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยแหละแต่เข้าไปเนี่ยโรงเรียนให้ดูจอร้องเพลงแปลว่ามันก็ควรจะดูจอได้ไหม
โอเค ถ้าหากว่าสองขวบถึงสามขวบค่ะ ตามหลักก็คือดูจอได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่ว่า
อ่ามีหลักการอยู่โอเค
มันเป็นการดูจอแบบเป็น interaction
Interaction โอเค
ไม่ใช่ว่านั่งดูเฉยๆแล้วให้เป็นการสื่อสารทางเดียว
อืมอืม โอเค
แนนเชื่อว่าที่โรงเรียนน่ะ ที่เขาเปิดขึ้นมา น่าจะเป็นให้เด็กเต้นตาม
อ่าร้องเพลงเต้นเพลงอืม
เออหรือว่าร้องเพลง หรือว่าทำอะไรไปด้วยกัน แต่ว่าการดูจอไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ถึงสอง สองถึงสาม ก็ไม่ควรให้เด็กถือ iPad แล้วก็ดูโดยลำพัง
อ่าถือเองดูด้วยตัวเอง
ใช่
อ่าถ้าอย่างนั้นแล้วกิจกรรมอ่ะที่เราควรทำกับลูกอ่ะในวัยแบบศูนย์ถึงสามขวบเงี้ยมี พัฒนาการที่ดีขึ้นมีกิจกรรมอะไรมั่งที่แนะนำ
จริงๆมันทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเอา
อ่าอ่า
keyword ว่าเป็น on floor แล้วก็ face to face อ่านนิทานก็ได้ค่ะอ่านนิทานมันได้ตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยซ้ำ
อ่าครับ อ่า
หรือว่าเล่นด้วยกันนะคะ
ฮะ
หลายบ้านอาจจะเล่นโดยการที่ให้น้องนั่งอยู่ตรงพื้น แล้วพ่อก็นั่งอยู่บนเก้าอี้อันนี้ไม่ใช่การเล่นอย่างมีปฏิสัมพันธ์
อ่า อืม
แต่ว่า face to face ก็คือคุณก็ต้องลงไปนั่งกับพื้นกับน้องด้วย
อ่า
แล้วก็ยิ้มไปด้วยกันหัวเราะไปด้วยกัน
อ่า
เนี่ยแหละค่ะ มันคือ keyword ของการ เล่นกับเด็กศูนย์ถึงสามขวบที่สำคัญมากที่สุด
อืม พี่เชื่อว่า อี พี เนี่ยเป็น อี พี แรกที่ ที่ดีสำหรับพี่เลยนะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า อี พี หน้าเป็นไงยังไงครูแนนเนี่ยอยากให้ฝากอะไรไว้กับคนที่ได้ดูแบบว่า อี พี นี้หน่อย
นั่นขอบคุณค่ะสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ที่พยายามจะเข้าใจลูกมากขึ้น แล้วก็ให้ความสำคัญกับพัฒนาการศักยภาพของลูกมากขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ฝากช่องทางของคุณแนนค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากที่จะติดตามเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กในมุมมองของนักกิจกรรมบำบัดก็ติดตามได้ที่ Facebook หรือว่า TikTok ช่องทางชื่อว่าครูแนนนักกิจกรรมบำบัดนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากพาลูกมาปรึกษากันก็ที่ Kidscovery Clinic ได้เลยค่ะ
แถวไหนครับแถวไหนคิดคอรี่คลินิก
ที่ราชพฤกษ์นนทบุรีค่ะ
ราชพฤกษ์นะครับผม อันนี้เน้นย้ำเลยนะจะมีอาการหรือไม่มีอาการอะไรก็พามาประเมินได้มีเพื่อนๆหลายคนนะของผมนะพาลูกไปหากับครูแนนแล้วก็บอกว่าโอเคดีนะครับดีดีดีก็ลองไปกันดู อี พี หน้าครูแนนมีเรื่องอะไรอยากคุยไหม
ติดตามชมตอนต่อไปค่ะ
โอเค โอเคขอบคุณน้องแนนอีกรอบครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ